พิมพ์ผกาและพิมรี่พาย เรียกได้ว่าแม่ค้าออนไลน์คนดังพิมรี่พาย กับสาวแม่ลูกสาม ที่ได้ออกมาร้องเรียนผ่านเพจหนึ่ง หลังได้รับการช่วยเหลือจากทีมพิมรี่พายว่า ของบางส่วนหายไป และไม่ได้รับเงินชดเชยตามที่ได้บอกไว้ แถมยังไม่ได้หายดีจนเดินได้อย่างที่แม่ค้าคนดังทำคลิปลงในเพจ จนเจ้าตัวต้องออกมาไลฟ์แถลงการชี้แจงข้อเท็จจริงไปแล้วนั้น ทางด้านของหมูพิมพ์ผกาเสียงสมบูรณ์ คุณแม่ของพระเอกหนุ่มกายณภัทรได้แชร์คลิปที่ สาวพิมรี่พายชี้แจงถึงกรณีดังกล่าว พร้อมโพสต์เล่าเรื่องราวให้ฟังว่า จริงๆแล้วขอทานไม่เคยหมดไป เปลี่ยนสถานที่จากท้องถนนมาขอความช่วยเหลือทางออนไลน์ทำเป็นอาชีพด้วยนะรู้ยัง เพราะคนไทยใจดีขี้สงสาร ขอทานออนไลน์ก็ต้องสร้างภาพให้น่าสงสารต่อไป หายอดบริจาคเลี้ยงชีพต่อไป เล่าให้ฟังเฉยๆ แม่เองก็โดนมาเยอะ